สวัสดีค่ะแม่แม่
สวัสดีค่ะแม่ สวัสดีค่ะครูก้อย
สวัสดีค่ะครูเกตพบกับรายการ Research Talk
Research Talk
รายการที่ครูก้อยและครูเกตนะคะทำหน้าที่ในการสืบค้นข้อมูลความรู้งานวิจัย ทั้งในและต่างประเทศนะคะ มาสรุป step concept สั้นๆ รวมทั้งนำ paper เนี่ยมาแปลให้กับแม่ๆเลยนะคะ แล้วก็เสิร์ฟให้แม่ๆศึกษาถึงบ้านเกี่ยวข้องกับภาวะ
ผู้มีบุตรยากค่ะ
ผู้มีบุตรยาก สำหรับวันนี้เทปนี้ค่ะเป็นเรื่องของสารชนิดหนึ่งซึ่งสำคัญและมีความจำเป็นของคนที่มีบุตรยากโดยเฉพาะคนที่เข้าสู่กระบวนการทำเด็กหลอดแก้วครูเกตหลายคนอาจจะไม่เคยรู้จักสารนี้
ค่ะครูก้อย ให้ครูเกตถามได้ไหมเพราะครูเกตว่าไม่รู้จักเมื่อก่อน
ได้ พอเห็นปุ๊บครูเกตคืออะไรเพราะโดยปกติเราจะรู้จักพวกวิตามิน
คืออะไร
A วิตามิน B วิตามิน C E D R
ใช่ค่ะ วิตามินรู้จักทุกวิตามินเลยแต่
ยกเว้นตัวนี้ไม่รู้จัก
ตัวนี้ไม่รู้จักครูก้อย
<laughs> อาจจะนอกสารระบบของคนที่ไม่ท้
ใช่
องยากนะคะมันคือสารที่ชื่อว่าอินโนซิทอลค่ะ
อิโนซิทอล
ถูกต้องค่ะจริงๆแล้วมันก็คือวิตามิน B นั่นแหละครูเกตและจริงๆเจ้าตัวอินโนซิทอลมันก็ไม่ได้มีผลในการที่จะเสริมในเรื่องของผู้มีบุตรยากอย่างเดียวมันมีประโยชน์หลายๆอย่างต่อร่างกายเดี๋ยวลองสรุปให้ฟังนะ
ค่ะ มีประโยชน์ยังไงบ้างคะ ค่ะ
1มันสามารถช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลแล้วก็เร่งกระบวนการเผาผลาญไขมันได้
อืม
2มันช่วยลดการหลุดร่วงของคนที่แบบผมร่วงเยอะๆ
ผมร่วงนะคะ
3ช่วยป้องกันคนที่เป็นภาวะผื่นคันผิวหนังที่เป็นโรคเอ็กซิมานะคะ
ผื่นคัน อักเสบอะพวกเนี้ยค่ะ
อักเสบนะคะแล้วก็ข้อ4นะคะช่วยปรับการสะสมของไขมันในร่างกายของคนที่มีการสะสมไขมันแบบเยอะๆมากๆนะคะ
อืม มากๆนะคะมันก็ไปช่วย balance
ข้อที่ 5ก็คือทำให้รู้สึกสงบแล้วก็ช่วยในเรื่องของคนที่เป็นแบบเหมือนเป็นซึมเศร้าอะนะคะ
อืม ดีนะคะ
ข้อที่6สามารถป้องกันมะเร็งบางชนิดได้อันนี้ต้องสืบค้นข้อมูลเพิ่มเติมนะเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่ามันช่วยในเรื่องไหนได้บ้างนะ
อา ค่ะ เฉพาะเจาะจง
7ช่วยในเรื่องของการป้องกันภาวะอุดตันในเส้นเลือด
อืม
8ช่วยฟื้นฟูอวัยวะต่างๆของผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานนะคะ9ตัวนี้ค่ะช่วยให้อินซูลินทำงานดีขึ้นซึ่งเคยมีเทปหนึ่งที่เราพูดในเรื่องของภาวะดื้ออินซูลิน
อา ค่ะ ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
ว่าถ้าเกิดดื้ออินซูลินมันจะส่งผลต่อ
COS อา
PCOS เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะตัวนี้มันช่วยให้อินซูลินทำงานดีขึ้นและรักษาภาวะถุงน้ำในรังไข่หรือภาวะที่ชื่อว่า PCOS Polycystic Ovary Syndrome ซึ่งทำให้ผู้หญิงเราท้องยากไปในระดับหนึ่งตอนนี้คือไข่ไม่ตก
ไข่ไม่ตกเรื้อรังตัวเนี้ยศัตรูของผู้หญิงที่อยากท้องเลยค่ะ
ตัวนี้ช่วย ของผู้หญิงใช่ซึ่งอินโนซิทอลมันช่วยเยียวยาภาวะนี้สำหรับผู้หญิงนะคะ
อืม ค่ะ
ช่วงหลังๆมานี้ก็เลยมีผลิตภัณฑ์อาหารเสริมต่างๆในท้องตลาดนี้จะมีส่วนผสมของอินโนซิทอลตัวนี้เข้ามาช่วยนะคะโอเคเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าอินโนซิทอลมันช่วยผู้หญิงที่มีบุตรยากในแง่ของคนที่เป็น
อืม อิโนซิทอล ค่ะ
PCOS ได้ยังไง
ค่ะครูเกตไปสืบค้นงานวิจัยมา2ฉบับนะครูก้อยฉบับแรกเนี่ยเกี่ยวกับการที่ช่วยให้ผู้หญิงที่นะคะกำลังเข้าสู่กระบวนการ
ค่ะ โอเคค่ะ อืม
IVF หรือ ICSI ก็คือการทำเด็กหลอดแก้วนะคะ
เด็กหลอดแก้ว
อินโนซิทอลเข้าไปช่วยทำให้มีอัตราการตั้งครรภ์สูงขึ้น แล้วก็อีกฉบับหนึ่งนะคะ เกี่ยวกับอินโนซิทอลที่ไปช่วยผู้หญิงที่เป็น PCOS นะคะทำให้ระบบสมดุลฮอร์โมนเนี่ยมันดีขึ้นแล้วก็มีการ
PCOS ค่ะ ดีขึ้นแล้วก็รอบการตกไข่ก็เริ่มกลับมาปกติขึ้น
ใช่รอบการตกไข่กลับมาประจำเดือนเป็นปกตินะคะ ไปดูงานวิจัยฉบับแรกนะคะครูก้อย
ค่ะ ได้เลย
Inositol supplement improves clinical pregnancy rate in infertile women undergoing ovulation induction for ICSI or IVF and embryo transfer นะคะ งานวิจัยอันนี้ตีพิมพ์ในวารสาร Medicine เมื่อปี 2017 นี่เองค่ะครูก้อย
ก็เมื่อไม่นานมานี้เองนะคะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งตัวนี้เนี่ยนะคะเขาบอกว่าจากการศึกษาเนี่ยนะคะผู้หญิงที่มีบุตรยากเมื่อได้รับประทานอาหารที่มีอิโนซิทอลเข้าไปในระหว่างกระบวนการเหนี่ยวนำให้ไข่ตกหรือเรียกว่า
อืม อืม ก็คือ ovulation induction ค่ะ
เพื่อที่จะไปทำ ICSI หรือ IVF เนี่ยพบว่าผู้หญิงที่ทานอิโนซิทอลระหว่างกระบวนการเหนี่ยวนำที่จะทำให้ไข่ตกหรือพูดง่ายๆว่าในช่วงที่มีการกระตุ้นไข่แล้วก็มีการก่อนจะเก็บไข่เนี่ยนะคะจะส่งผลให้อัตราในการตั้งครรภ์สูงขึ้นนอกจากนี้ยังเพิ่มคุณภาพ
ใช่ ค่ะ อาค่ะ อืม
embryo และช่วยลดการใช้ยากระตุ้นไข่ที่มากเกินไปด้วยค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ในงานวิจัยเนี่ยสรุปออกมาเลยนะคะ conclusions นะคะบอกว่า
ค่ะ
myoinositol supplements increase clinical pregnancy rate in infertile women undergoing ovulation induction for ICSI or IVF and embryo transfer. It may improve the quality of embryos นะคะ
ค่ะ
and reduce the unsuitable oocytes and require amount of stimulation drugs นะคะก็คือไป reduce นะคะ stimulation drugs ก็คือยาที่ใช้ในการกระตุ้นเพราะว่าถ้าเราใช้ยากระตุ้นมากเกินไปเป็นไงคะครูก้อย
กระตุ้นค่ะ มากเกินไปมันก็อาจจะส่งผลเอฟเฟกต์ให้เกิดภาวะ OHSS ก็คือภาวะรังไข่ถูกกระตุ้นมากเกินไปได้
ค่ะ
คือพูดง่ายๆเหมือนร่างกายของมนุษย์นะคะ
อืม
มันก็จะมีการกระตุ้นด้วยฮอร์โมนตามธรรมชาติ แต่ผู้หญิงที่จะไปทำเด็กหลอดแก้วแน่นอนว่าเราจะต้องได้รับฮอร์โมนจากภายนอก
ค่ะ
คราวนี้การได้รับฮอร์โมนจากภายนอกมากเกินไปบางคนได้น้อย
อืม
แล้วรังไข่กระตุ้นให้ผลิตไข่ได้ดี
ค่ะ
แต่บางคนต้อง
ค่ะ ต้องมากใช่ไหมคะ
อัดยามากรังไข่ถึงจะผลิตไข่ได้ ซึ่งการใช้ฮอร์โมนมากๆมันก็ส่งผลต่อรังไข่ทำให้รังไข่เกิดภาวะถูกกระตุ้นมากเกินไปและอาจจะเกิดภาวะ
อืม ค่ะ อืม
OHSS ได้
เป็นภาวะแทรกซ้อนใช่ไหมคะอา
ภาวะแทรกซ้อนระหว่างการกระตุ้นไข่ได้เพราะฉะนั้นคนที่เหมือนกับว่าได้รับสารอิโนซิทอลในระหว่างที่มีการเหนี่ยวนำให้ไข่ตกพวกนี้มันก็จะไปช่วยลดภาวะพวกนี้ได้นะคะ
อิโนซิทอล ค่ะ อานะคะก็ไม่ต้องใช้ฮอร์โมนมากไม่ต้องใช้ยามากเกินไปนี่แหละค่ะคือประโยชน์ของอินโนซิทอลค่ะครูก้อยสำหรับผู้หญิงที่ต้องใช้กระบวนการเหนี่ยวนำให้มีการตกไข่
ไม่ต้องใช้ยาเยอะ ค่ะ อิโนซิทอลนะคะ ตกไข่นะคะมีอีกใช่ไหมคะมีอีกงานวิจัยหนึ่ง
อาค่ะ ใช่มีอีกงานวิจัยหนึ่งค่ะที่พูดถึงอินโนซิทอลกับผู้หญิงที่เป็น PCOS นะคะ
PCOS โดยเฉพาะเจาะจงไป
ใช่ค่ะครูเกศจะอ่านชื่องานวิจัยให้ฟังนะคะ
ค่ะ ค่ะ
Effects of Inositols in Women with PCOS นะคะ A Systematic Review of Randomized Controlled Trials อันนี้ตีพิมพ์ในวารสาร International Journal of Endocrinology เมื่อปี 2016 ค่ะครูก้อย
ก็ไม่นานมานี้เหมือนกัน
ไม่นานเหมือนกันนะคะก็พูดถึงการใช้อินโนซิทอลนะคะที่มีผลต่อผู้หญิงที่เป็น
นะคะ ค่ะ
PCOS
PCOS นะคะ
นะคะมันมีผลยังไงบ้างนะคะครูก้อยซึ่งงานวิจัยนี้เป็นแบบ
ค่ะ
literature review คือเขาจะรวบรวมงานวิจัยที่ศึกษาเกี่ยวกับใช่ค่ะอินโนซิทอลที่มีผลดีกับผู้ที่เป็น PCOS นะคะแล้วก็ครูเกตจะหยิบยกออกมานะคะ
อ๋อต่างๆหลายๆตัว PCOS ค่ะ
เช่นอันนึงเนี่ยนะคะบอกว่า inositol significantly reduce insulin levels นะคะแล้วก็ reduce FSH ratio ด้วยนะคะ
ค่ะ โอเค ก็คือการวิจัยตัวนี้คือเขาพูดว่าการรับประทานอินโนซิทอลเนี่ยนะคะมันก็จะไปช่วยลดระดับอินซูลินนะคะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งเคยให้ความรู้แม่ๆไปแล้วในรายการ Research Talk Tape PCOS เรื่อง Dash Diet นะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ให้ย้อนกลับไปดูนะคะ ขอแอดมินก็ได้ <laughs> ขอย้อนดู
ขอแอดมินใช่ขอได้เลย
นะคะ คือจริงๆแล้วถ้าเรามีอินซูลินในร่างกายสูงเนี่ยมันก็จะไปเหนี่ยวนำให้ไข่ไม่ตกพูดง่ายๆสรุปตามนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอินโนซิทอลรับประทานเข้าไปมันก็จะไปช่วยเหมือนกับว่า
ใช่
balance อินซูลินในร่างกาย
ค่ะแล้วก็มันไป improve เนี่ยค่ะ menstrual cycle ก็คือเรื่องของรอบเดือนใช่
รอบเดือนรอบประจำเดือนกับบางคนที่รอบยาวไข่ไม่ตก
ใช่ค่ะ
ก็อาจจะรอบกลับมาดีขึ้นนะคะ แล้วก็มันก็จะไปช่วยลดเจ้าตัว FSH
SH ตรงนี้ยังไงคะครูก้อยถ้าไปช่วยลด FSH
นะคะ FSH ก็คือฮอร์โมน follicle stimulating hormone คือฮอร์โมนที่กระตุ้นรังไข่ให้ไข่มันผลิตไข่จากใบเล็กเป็นใบโตค่อยๆฟอร์มไปเรื่อยๆสำหรับผู้หญิงที่มี
ค่ะ ค่ะ
FSH สูง โดยเฉพาะสูงกว่า
ค่ะ
10 เนี่ยเป็นไซน์ให้เห็นว่ารังไข่มันเริ่มผลิตไข่ไม่ดีแล้ว หรือว่าเริ่มเข้าสู่ภาวะวัยทอง
วัยทองก่อนวัย
ก่อนวัยอันควร หรือว่ารังไข่เริ่มจะมีการเสื่อมแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าผู้หญิงที่
ค่ะ
FSH สูงกว่า 10 การกระตุ้นไข่ก็มักจะไม่ค่อยได้ไข่ที่มีคุณภาพเพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้าตัวนี้มันก็จะไปทำให้ค่านี้ลดลง
สูง ลดลงด้วยค่ะดังนั้นอินโนซิทอลนะคะก็มีประโยชน์มากเลยสำหรับผู้หญิงที่
นะคะ ค่ะ
infertile ก็คือมีบุตรยากนะคะที่ต้องใช้กระบวนการทำ
มีบุตรยากใช่ พวกทำเด็กหลอดแก้วพวกนี้นะคะ
เด็กหลอดแก้วนะคะแล้วก็ผู้หญิงที่เป็น PCOS นั่นเองค่ะคุณก้อย
PCOS ถูกต้องค่ะสำหรับวันนี้นะคะงานวิจัยที่เราหยิบยกมาบางส่วนนะคะเพียง2ตัวเนี่ยแสดงให้เห็นว่าจริงๆแล้วอินโนซิทอลก็เป็นสารที่เขาใช้กันแพร่หลาย
ค่ะ
ในจริงๆในอเมริกานะคะโดยเฉพาะในคลินิกผู้มีบุตรยากของอเมริกาก็จะให้เหมือนกับว่าทานอินโนซิทอลในช่วงที่ก่อนจะมาเก็บไข่จะมากระตุ้นไข่
ค่ะ ก็คือแพทย์ก็จะแนะนำ
แพทย์ก็จะแนะนำนะคะเพราะว่าอะไรก็เหมือนกับที่บอกก็ช่วยลดอินซูลินรอบเดือนก็
ดีขึ้น
ปกติขึ้นนะคะคุณภาพไข่ก็ดีขึ้น
ดีขึ้นคุณภาพ embryo ดีขึ้นแล้วก็ลดการใช้ยา
embryo ก็ดีขึ้น การใช้ยากระตุ้นแล้วก็อาจจะช่วยลด
ค่ะ
FSH เหมือนกับว่ารังไข่ก็อาจจะเคยเสื่อมมากก็อาจจะเสื่อมน้อยลงแต่ทั้งนี้ทั้งหมดก็คือขึ้นอยู่กับร่างกายของแต่ละคนเพราะว่ามันก็ไม่ใช่ยานะ
ค่ะใช่
มันก็คือจัดเป็นพวกวิตามินทีนี้หลายคนก็เลยถามแล้ว
ค่ะ ครูเกตถาม <laughs> ว่าต้องการจะทานอินโนซิทอล
ทอเนี่ยมันมีมากในไหนใช่ไหมคะจริงๆแล้วตามธรรมชาติอินโนซิทอลก็จะพบมากในพวกตับ
ใช่ อืม
นะคะพวกจมูกข้าวสาลี
ค่ะ
พวกถั่วลิสงแล้วก็ถั่วเมล็ดแห้งต่างๆแคนตาลูป
อืม ค่ะ เออแคนตาลูปนะคะ
เกรปฟรุตนะคะพวกกะหล่ำปลีแล้วก็พวกยีสต์นะคะแต่ว่าพวกผลิตภัณฑ์อาหารเสริมต่างๆที่เกี่ยวข้องกับมีบุตรยากเดี๋ยวนี้ก็นิยมที่จะใส่อินโนซิทอลนะคะแต่ว่าคนที่ไม่ได้เป็น
อื ม ใส่ ค่ะ
PCOS หรือว่าเข้าสู่กระบวนการทำเด็กหลอดแก้วจริงๆเจ้าตัวนี้ก็อาจจะไม่ได้จำเป็นมากสำหรับคนที่วางแผนท้องธรรมชาติแต่ว่าจะไปมีความสำคัญของคนที่ต้องการจำนวนไข่เยอะๆต้องการคุณภาพของไข่เยอะๆหรือคนที่เป็น
ค่ะ ใช่
PCOS จริงๆแล้วในโปรตีนเฟอร์ตี้ที่ก้อยดื่มทุกวันก็มีสารที่ชื่อว่าอินโนซิทอล
ค่ะ อินโนซิทอล นี่แหละเป็นที่มาที่ให้ครูเกศรู้จักอินโนซิทอลเพราะครูก้อยบอกว่าครูเกศจะเข้าสู่กระบวนการ
มีบุตรนะคะ
มีทายาท <laughs> ก็จะต้องดื่มโปรตีนเฟอร์ตี้แล้วครูก้อยก็พลิกให้ดูเลย
โปรตีนเฟอร์ตี้ นี่ว่ามีอินโนซิทอลนะ
มีอินโนซิทอลนะเราก็ได้รู้ว่า
ซึ่งจริงๆในประเทศไทยค่อนข้างน้อยเพราะว่าส่วนใหญ่อินโนซิทอลเขาจะใช้ในของอเมริกาคนไทยจะรู้จักน้อย
ค่ะ อืม
ครูก็มาใส่ไว้ในเฟอร์ตี้ไหนๆแม่ๆก็
รวมไว้เลยนะ
รวมไปเลยบำรุงแล้วก็บำรุงให้ไข่มันโตด้วยแล้วก็ไม่จำเป็นต้องเป็น
ค่ะ ด้วย
PCOS เพราะว่าโดสที่ใส่เข้าไปนั้นเป็นโดสที่ครอบคลุมสำหรับคนที่ท้องธรรมชาติด้วย
อืม ด้วยค่ะเยี่ยมมากเลย
ค่ะ โอเคนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็คงได้ประโยชน์และก็ได้ความรู้ในเรื่องของอินโนซิทอลหรือเรียกง่ายๆว่าสารบำรุงไข่นะคะแล้วก็ไปทานอาหารที่มีอินโนซิทอลด้วยละกันนะคะอยู่ในปริมาณที่อย.กำหนดละกันนะคะสำหรับวันนี้ครูก้อยและครูเกตต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะพบกับรายการ
ใช่
Research Talk ได้ใหม่สัปดาห์หน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ครูก้อยอินโน
ให้กิน2ซองเพราะว่าในซองหนึ่งมันก็จะมีประมาณ150ซึ่งจริงๆคนทั่วไปก็คือกิน
สองซองเนาะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อติดตามสาระดีๆที่เพจ Baby and Mom นะคะ